ครับวันนี้ได้ ตัวดูดตัวอัดมานะครับ นะเป็นตัวเวกัมก็ได้นะครับ มีทั้งดูดมีทั้ง อัดนะ ของนอกนะนิยมของนอก ครับ นี่ก็จะเป็นน่าจะเป็นตรงน้ำมันเครื่องนะ ล้อ แล้วก็มีหูหิ้วจับ จะลองดูนะ ว่ามัน ต้องต้องถอดตัวตัวนี้ออกทั้งสอง เพราะว่าอันหนึ่งเป็นอัดอันหนึ่งเป็นดูดนะ ลองเทสดูนะ มีไฟสว่าง อันนี้อันนี้อัดนะมีลมออก อันนี้ดูด ดูด ลมเข้า เวกกัมก็น่าจะ ตัวนี้ ก็น่าใช้อยู่นะ ได้ทั้งสองทาง อันนี้ก็ ถ้าเป็นแบบอัดอย่างนี้ก็จะเอามา เช็ครอยรั่วของแอร์นะ แรงอยู่นะลม ก็แรงใช้ได้อยู่นะครับ เดี๋ยวจะได้ลองใช้ดูนะครับ สั่งมาก็เอามาลองเทสดูก่อนนะครับ ใครอยากจะได้ ก็ลอง ซื้อหามาใช้ดูนะครับเอามาลองแล้วก็ใช้ได้นะครับรุ่นนี้นะ